กินกินกิน
นี่อย่าดึงแดงสิ
<laughs>
ไปไหนนะ
จะดึงแรงอย่าดึงแรงเหรอ
วิ่งวิ่ง
<laughs>
ไอ้ที่มันไม่กินอ่ะ
เอาเอาให้ตัวที่มันยังไม่อิ่มอ่ะลูก นี่ตัวที่มันเอาหัวยื่นออกมาเนี่ย
ไปแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
โอ้ยมันตกหัวเอ๊ะ อะไร
<laughs>
เจ็บ
อ่ะ
ตึ้งตึ้ง
เออ
เอ๊ะ ว่ากินไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็วสิ
เร็วเร็วเร็วสิ
มา
จะกลับแล้วนะบอกเลย
จิวเต้ไอเนี่ย ไปกินได้เอา
<laughs>
เอาเอาเอา เอาใจค่ะ คุณค่ะ เอ้ย
มันอยากกินหัวอาหารหรือเปล่าลูก
อ้า ไม่ อ้า อ้าทำไม เอาเดี๋ยวแล้ว เอาตรงนี้
ไป
นี่มันมันมันไม่มี
อ่ะตอนนี้ไม่มีใครกินนะ
กินสิ
กินสิกินสิ